สวัสดีครับ ตั้มนะครับจาก FaithThaiStory.com วันนี้นะครับก็เป็นภารกิจเดินทางไป กราบนมัสการหลวงปู่บุญฤทธิ์นะครับ ที่สำนักสงฆ์สวนทิพย์จังหวัดนนทบุรีนะหลวงปู่บุญฤทธิ์เนี่ยท่านเป็นพระสงฆ์ที่ ทรงอภิญญามากเลยนะครับ เป็นพระที่ เราทุกท่านเนี่ยสามารถกราบได้อย่างสนิทใจเลยนะเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะครับเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับใน พระกรรมฐานสายป่าในหลายๆรูปหลายๆองค์เลยนะ แล้วก็หลวงปู่บุญฤทธิ์เนี่ยเป็นลูกศิษย์สายตรงเลยนะครับของหลวงปู่ชอบฐานสโมนะหลวงปู่ชอบเนี่ยเป็นพระที่มีความเคร่งในธุดงควัตรเนี่ยอย่างมากเลยนะครับหลวงปู่บุญฤทธิ์เนี่ย เคยเป็นข้าราชการของไทยนะ จบจากต่างประเทศเป็นนักเรียนจากต่างประเทศนะครับแต่ท่านเนี่ย ได้ทำการบวชมาตลอดชีวิตนะเพื่อค้นหาสัจธรรมแห่งชีวิตนะทีนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับเดินทางไปกราบไหว้หลวงปู่นะครับเพราะว่าปัจจุบันหลวงปู่ก็อายุเยอะแล้วถึง102ปีนะครับแต่ท่านก็ยังเมตตาที่จะให้เราเข้ากราบนมัสการซึ่งจะมีเวลาเดียวนะครับทุกๆวันนะครับก็คือเวลา 11 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปครับ
ที่สำนักสงฆ์สวนทิพย์นะครับหลวงปู่บุญฤทธิ์นะฮะ จะมีเวลากำหนดกับหลวงปู่เวลาเดียวนะก็คือ 11 นาฬิกานะครับ ถึงประมาณ 11 นาฬิกา 30 นาทีนะฮะโดยประมาณนะครับ
จัดหาอุปกรณ์การเงินทอง
ครับตรงนี้นะครับเป็นระดับน้ำเมื่อครั้งน้ำท่วมปี
เรื่อง
54 นะ
การตาบอด
ก็สูงเลยนะครับผมว่าราวๆเกือบ
ตา นะครับ ขาดแคลนอุปกรณ์การเงิน
180 เซนติเมตรนะครับ
หรือท่านที่ไม่สะดวกไปเดี๋ยวเสร็จจากการ ถวายของหลวงปู่แล้ว
การเข้ากราบหลวงปู่นะครับทาง
ท่านจะนำซอง ผ้าป่าก็ได้ซองก็ได้นะครับ
สำนักสงฆ์นะฮะได้ติดประกาศไว้ว่า มีอยู่ช่วงเดียวนะคือ 11 นาฬิกาจนถึง
ไปในตู้เด็กตาบอดก็ได้นะครับ
11 นาฬิกา 30 นาที
ถ้าเกิดว่าท่านสะดวกไปก็ไป ให้กำลังใจกับ เด็กตาบอดนะครับแล้วก็ คุณครู นะครับที่พระอุโบสถวัดบวรนิเวศนะครับ กรุงเทพมหานคร ก็อยากเชิญชวนทุกท่านไปร่วมบุญกันนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักสงฆ์สวนทิพย์นะครับเพื่อมากราบหลวงปู่บุญฤทธิ์นะครับ ก็เวลา 11 โมงนะครับ ที่เป็นบรรยากาศนะครับ ในสำนักสงฆ์สวนทิพย์นะฮะ ซึ่งหลวงปู่บุญฤทธิ์ได้จำวัดอยู่ที่นี่นะครับผู้มีจิตศรัทธาก็เดินทางมากันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกราบหลวงปู่นะหลวงปู่จะออกมาเนี่ยก็คือ 11 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับ ก็จะมีการ นั่งภาวนาก่อนครึ่งชั่วโมงนะฮะ
นะครับแล้วก็เจริญนั่งภาวนาไปด้วยนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับ
แล้วท่านก็แสดงอาขันธ์ดับ
ครับตอนนี้ก็ 11 นาฬิกาแล้วนะครับ
วิญญาณดับ
หลวงปู่บุญฤทธิ์ท่านก็ออกมา
นามรูปดับ
รับญาติโยมแล้วนะครับซึ่งจะอยู่บนห้องปลอดเชื้อนะครับด้านบนห้องกระจกนะฮะ
นามรูป ไปกัน ก็สังขาร ดับ
แล้วก็นั่งภาวนา นะครับ เราจะนั่งภาวนากันครึ่งชั่วโมงแล้วฟังเทศน์ของท่านนะครับ
การสร้างบารมี คนอำนาจสังขารจากการสร้างบารมี ที่จะทำให้ได้ ถ้ามัน ขี้เกียจ มันใหญ่โตกว่าของเหลือเกิน จะหนีกันยังไงพ้นล่ะ คำกดสังขาร มันใหญ่โตมโหฬารเหลือเกิน มองไปดูในท้องฟ้า เห็นดาวเต็ม แล้วก็สังขารนั่นนะ มองลงในตัว ในหัวก็สังขาร ในปากก็สังขาร ในท้องในไส้ก็สังขาร กระทบแบบร้อนก็กระทบอยู่เรื่อยๆ เป็นตัวมหาเหตุมหาทุกข์ มันใหญ่โตกว้างขวางเหลือเกิน จะหนีกันยังไงพ้นล่ะ
อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นิมนต์หลวงปู่พร้อมกันนะครับ นิมนต์หลวงปู่เมตตาเป็นองค์นำนะเจ้าครับหลวงปู่ธาตุขันแข็งแรงอายุยืนนะเจ้าครับตอน109 ปีหลวงปู่ยังแข็งแรงเดินคล่องนะเจ้าครับสาธุสาธุสาธุ ครับเดี๋ยวอีกครู่หนึ่งก็ท่านที่ถวายของเชิญเข้ามาถวายที่ด้านหน้าได้เลยนะครับแล้วก็ท่านที่ยังไม่เคยได้พระ วันเกิดของหลวงปู่ปีนี้นะครับ102 ปีก็บอกคุณแซมขอรับพระด้วยมีน้ำมนต์พิการตาบอดที่โรงเรียนมูลนิธิพิการตาบอดมงกุฎคีรีวันนะครับเป็นประธานนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านไปให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจเด็กๆซึ่งเด็กเหล่านี้อยู่ในความอุปถัมภ์ดูแลครอบครัวเขาได้ด้วยนะครับ นะครับ เชิญครับท่านใดที่ตอนนี้เราเสร็จไปแล้ว 50% วัดเจดีย์ของหลวงปู่นะครับติดต่อที่คุณสมเกียรตินะครับ เรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีนะครับ กินฟรีอยู่นะครับ วันเสาร์ที่9 ขอซองผมเลยนะ ประเสริฐป้าขอซองขาวหน่อยป้า ถามป้าเล็กเลยบอกขอซองขาวแล้วเขียน
ครับก่อนเดินทางกลับนะครับเราก็ผมก็ได้รับนะครับเป็นวัตถุมงคลเป็นพระผงนะครับของหลวงปู่บุญฤทธิ์นะครับ ก็ครบ102 ปีนะครับปัจจุบันท่านก็อายุ102 ปีแล้วนะครับ ก็ยังมีเมตตาญาติโยมนะครับ ออกมาให้ได้รับให้กราบไหว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยมานะครับก็อยากเรียนเชิญให้มานะครับเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นพระที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับ